สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ปัณวิชญ์ เบญจวลีมาศหัวหน้าสาขาวิชาวิสัญญีวิทยา โรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะครับ ในฐานะที่เป็นวิสัญญีแพทย์แล้วได้ดูแลคนไข้ที่ถูกสถานการณ์ที่เราก็ทราบกันดีนะครับ ก็ความรู้สึกครั้งแรกที่เรา ได้ดมยาสลบคนไข้เนี่ยเราก็รู้สึกเศร้าว่า เหตุการณ์แบบนี้มันไม่น่าจะเกิด แล้วมันก็ใกล้ตัวเรามากมายเลย แล้วสาเหตุเนี่ยมันก็เกิดจากสุรา แล้วก็การมีอาวุธปืนที่อยู่ในครอบครอง งั้นผมก็คิดว่าการที่เรามีกฎหมายต่างๆเกี่ยวกับสุรา แล้วก็การครอบครองอาวุธที่ให้มันเข้มแข็งแล้วก็เข้มงวดเนี่ยมันน่าจะเป็นสิ่งที่ดี เพราะเราก็ไม่ทราบว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะถูกลูกหลงจากเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นการดื่มสุราแล้วขับเพราะว่าวันก่อนที่ทางภาคอีสานใช่ไหมครับ ก็มีคนเมาแล้วก็ขับรถชนตำรวจ แล้วก็นักศึกษาลูกหลานเรานักเรียนเสียชีวิต อันนี้ก็เป็นอะไรที่เราก็เศร้า แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือการมีอาวุธปืน คราวนี้พอมีอาวุธปืน มีสุราเข้ามาเกี่ยวข้อง มันทำให้การขาดสติ ขาดการยับยั้งชั่งใจ มันก็ทำให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นครับ เพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็รู้สึกว่า เราควรจะมีกฎหมายในเรื่องทั้งสองอย่างนี้อย่างเข้มงวดให้มากกว่านี้ครับ ก็ในฐานะที่เป็นวิสัญญีแพทย์แล้วเราก็ยังอยู่เวรใช่ไหมครับ แล้วโรงพยาบาลสงขลานครินทร์เนี่ยก็จะเป็นศูนย์รับส่งต่อในเคสอุบัติเหตุต่างๆ โดยเฉพาะอุบัติเหตุรถชน ซึ่ง ก็จะมีมาอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับ ซึ่งเราก็รู้กันอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้บุคลากรในโรงพยาบาลเราเนี่ยเริ่มตั้งแต่ห้องฉุกเฉินมาเลย ก็ต้องรับดูแลคนไข้ต่างๆเหล่านี้ ถ้ามีความจำเป็นกระดูกหัก มีศีรษะฟาดพื้น มีเลือดออกในสมอง หรือในอวัยวะภายในเนี่ยเราก็ต้องเข้าห้องผ่าตัดถูกไหมครับ ก็ทำให้การทำงานของพวกเราเนี่ยแทนที่เราจะเอาเวลาไปดูคนไข้คนอื่น ดมยาคนไข้ที่ไม่ใช่อุบัติเหตุที่มันเกิดจากความประมาทของพวกเราเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ เวลาคนไข้อุบัติเหตุมาเนี่ยส่วนใหญ่จะหนักที่จะต้องรีบเข้าห้องผ่าตัดโดยด่วนเนี่ยมันจะหนักพอหนักปั๊บเราจะใช้ทรัพยากรในการดูแลคนไข้คนนั้นเนี่ยมหาศาลโดยเฉพาะเลือดครับ บางครั้งเนี่ย เสียเลือดไปเป็น10ลิตรเลย เลือด10ลิตรครับเลือดเวลาเอาออกมาจากตัวเราเนี่ยคนไข้เนี่ยก็จะประมาณ300ซีซีที่เวลาเราไปบริจาคเลือดใช่ไหมครับแล้วเราต้องให้เลือดไป10ลิตรลองคิดดูว่าเราจะใช้เลือดและส่วนประกอบของเลือดเนี่ยมากน้อยแค่ไหนบางทีสมมุติกลางคืนใช้ไปเยอะเลยกลายเป็นว่าก็จะส่งต่อไปยังคนไข้ตอนเช้ารุ่งเช้าที่เขาจะต้องผ่าตัดเช่นผ่ามะเร็งผ่าก้อนอะไรต่างๆเขาก็ต้องใช้เลือดบางทีต้องถูกเลื่อนเลยนะครับเพราะว่าไม่มีเลือดให้เขา เพราะเวลาจะผ่าตัดแบบนี้เราก็ต้องดูสมมุติเขาบอกว่าจะเสียเลือดสัก 1,000-2,000 ซีซีปรากฏว่าอ้าวเลือดไม่มีเลือดเอาไปใช้เมื่อคืนหมดแล้วคนไข้คนนี้ก็จะต้องถูกเลื่อนไป อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรคำพูดที่บอกว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวอะครับมันยังเป็นคำที่ยังใช้ได้อยู่ มันมีเอฟเฟกต์ต่อเนื่องอยู่ตลอดนะครับ งานของพวกเราเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นงานที่ดูแลคนไข้อยู่แล้วแต่ถ้างานตรงเนี้ยมันลดลงเพราะว่าอุบัติเหตุต่างๆเราไม่มีไม่ใช่ว่าบอกว่าเรานอนแล้วจะได้สบายไม่ใช่ครับเราก็ยังดูแลคนไข้ที่ในโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะมีคนไข้ช็อกมีคนไข้ที่หลังผ่าตัดหรือมีคนไข้ที่มีความฉุกเฉินซึ่งไม่ใช่เป็นความผิดของคนอื่นเพราะว่าเขาเป็นโรคเนี่ยมันก็มากลางคืนก็มีใช่ไหมครับอย่างเช่นเส้นเลือดในสมองแตกไม่ได้จากการดื่มสุราหรืออะไรเลยมันก็เป็นเรื่องของคนไข้คนนั้นก็ต้องมาผ่าตัดเหมือนกันเพราะบางทีถ้าสมมุติว่าเราระดมสรรพกำลังไปทำคนไข้คนนึงอีกคนนึงเป็นไงครับก็ต้องรอไม่ได้ทำเลยเหมือนกันเพราะว่ากำลังของบุคลากรเราก็ไม่ได้มีแบบเยอะตลอดเหมือนในเวลาตอนกลางวันแล้วก็อีกอันนึงครับเวลาพอบางทีเนี่ยเราได้ข่าวพวกต่างๆเหล่านี้เราก็จะรู้สึกเศร้าแต่รู้ไหมครับว่าญาติพี่น้องเขาเนี่ยบางทีเขาหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะต้องไปเจออะไรอีกหลายอย่างเลยเช่น สมมุติอุบัติเหตุมาโดยที่เขาไม่ได้เป็นคนที่ทำให้เกิดแล้วก็ กลายเป็นว่ามีเลือดออกในสมองเสร็จแล้วเขาไม่ฟื้นหรืออาจจะฟื้นแต่กลายเป็นคนพิการเงี้ยครับเขา อาจจะเป็นคนที่หาเลี้ยงครอบครัวนั้นทั้งครอบครัวเงี้ย มันก็ทำให้ครอบครัวนั้นก็จากเดิมที่โอเคมีพอใช้โอ้คราวนี้เขากลายเป็นคนจนเลยไม่มีใครหาเลี้ยงให้เขาแบบนี้เป็นต้นอย่างที่ผมบอกว่าเด็ดดอกไม้เนี่ยสะเทือนถึงดวงดาวเนี่ยคือความจริงครับแล้วบางบ้านเนี่ยกลายเป็นว่าพ่อแม่ก็แก่ชราต้องมาดูลูกที่เป็นในวัยที่จริงๆแล้วเขาควรที่จะต้องดูแลพ่อแม่ ที่ยามแก่ชราของเขาเนี่ยก็ดูแลไม่ได้บางทีเราเห็นแล้วเรารู้สึก โอ้ มันทำไมชีวิตมันช่างโหดร้ายแบบนี้ทั้งที่เราไม่ได้เป็นคนก่อครับ ก็ ใน ช่วงวันขึ้นปีใหม่เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เราบอกว่า7วันอันตรายใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้เขาบอกเป็น9วัน10วันแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเป็น10วันอันตรายก็จริงๆแล้วก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าถ้าเราเดินทาง เราไม่ดื่ม อันเนี้ย เราทำฝ่ายเดียวก็ไม่เพียงพอเราก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะเราบอกว่าเป็นอุบัติเหตุอ่ะมันก็มีโอกาสเพราะว่าตราบใดที่เรายังไม่กฎหมายเรายังไม่เข้มแข็งสำหรับคนที่ดื่มสุราแล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงเนี่ยผมว่าเราก็ทำให้มันยังมีเหตุการณ์แบบนี้ตั้งแต่เด็กแล้วครับเราก็จะมี7วันอันตราย10วันอันตรายแล้วเราก็เห็นว่าคนไข้ในช่วง7วัน10วันเนี่ยมันไม่ได้มีแต่คนเสียชีวิตอย่างเดียวรัฐบาลอาจจะรายงาน คนเสียชีวิตใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วการเกิดอุบัติเหตุมันเป็นพันๆครั้งแล้วก็มีคนที่ไม่ได้เสียชีวิตแต่ต้องรับการรักษาอย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วว่าอาจจะพิการหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นการสูญเสียจริงๆแล้ว ถ้ามองในระยะยาวเนี่ยมันสูญเสียมากกว่าที่เราเห็นอีกถ้าเสียชีวิตไป ก็สูญเสียในครอบครัวแล้วแต่ถ้าพิการอีกต้องไปดูแลอีกก็ต้องรักษาคนไข้บางคนอยู่โรงพยาบาลเป็นเดือนเป็นปีก็มีครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยโดยส่วนตัวเนี่ยช่วงปีใหม่เนี่ยไม่อยากไปไหนเลยก็จะอยู่ที่หาดใหญ่เนี่ยครับก็ไม่ได้เดินทางไกลแล้วก็ ก็จะอยู่เวรครับผมก็จะอยู่เวรวันที่31เป็นประจำทุกปีแล้วก็ สนุกสนานกันหมายถึงว่าเราก็เอาซื้อข้าวซื้ออะไรมาเลี้ยงกันตอนช่วงกลางวันกับตอนเย็นเลี้ยงเค้กเลี้ยงอะไรเพราะว่าก็ต้องขอบคุณ บุคลากรที่เขาอยู่ในห้องผ่าตัดเป็นทั้งพยาบาลห้องผ่าตัดวิสัญญีพยาบาลวิสัญญีแพทย์เนี่ยครับที่เขาเสียสละที่จะอยู่เวร ในวันสิ้นปีก็เป็นแบบนี้มาหลายปีแล้วครับ